นี่ค่ะปูนาวันนั้นที่ไปจันน้ำหลาก ทีนี้จับมา ปรากฏว่ายังไม่ได้ทำกินค่ะใส่ช่องฟิตไว้เพราะว่าพ่อบ้านป่วยพอดีค่ะแต่ไม่รู้ตอนนี้จะทำยังไงได้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปโขลกแล้วก็ทำแกงอ่อมไม่รู้จะใช้ได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองโขลกดูก่อนค่ะตอนนี้เอาออกจากช่องฟรีซแข็ง สวัสดีค่ะ เราเอามาแช่น้ำไว้นะคะแล้วทีนี้ เดี๋ยวเรา แปรงขัดนะคะ ขัดให้สะอาดแล้วเดี๋ยวแกะกระดองแล้วเอาไปตำกันค่ะเอามันไม่รู้จะมีมันหรือเปล่านะคะสงสัยอยู่ครั้งแรกเลยที่ปูนาใส่ช่องฟรีซไว้แล้วจะเอามาทำกินนะคะนี่ค่ะ ล้างแล้วแกะกระดองแล้วก็ เนี่ยค่ะแกะปากอะไรเขาออกนะคะเดี๋ยวเราเอามันออก แต่ไปแคะมันดูค่ะว่ามีมันไหม นี่ค่ะ มันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ดูนะคะมันไม่ค่อยมี เดี๋ยวไปแกะตัวอื่นดูอีกสิ ว่ามีมันไหม โอ้โหตัวนี้มันยังเต็มท้องอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาตรงเนื้อมันเนี่ยค่ะไปตำนะคะแล้วมันเนี่ยเราก็แกะเอาไว้ใส่กับแกงค่ะ ตรงนี้เป็นมันเขานะคะเนี่ย แต่มันจะมีขี้ปนอยู่นะคะเนี่ยแข็งๆก็ทิ้งไปค่ะตรงเนี้ย นี่ค่ะขูดเอามัน ออกแล้วก็เดี๋ยวเราใส่โคกค่ะเดี๋ยวไปตำ เอาไปแกงไปกรองเอาน้ำค่ะ ตัวนี้ไม่มีมันค่ะเดี๋ยวดูก่อน นี่ดูสิคะมีไข่ด้วย มีมันด้วย ดูสิคะ มันขาวเลย นี่ค่ะที่เราแกะ เราก็จะเอานมมันออกนะคะเนี่ยเหลืออย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเอาไปโขลก ดูสิคะกล้ามเบ้อเริ่มเลย ได้มันเยอะเลย นี่เดี๋ยวเราก็ลอกเอาตรงนี้ค่ะเขาเรียกนมปูค่ะแล้วก็เอาตรงขี้มันออกด้วยนะคะมันจะอยู่ตรงเนี้ยแข็งๆทีนี้ ตอนแรกก็กะว่า จะทำแกงอ่อมค่ะถามพี่สะใภ้มาสูตรแต่ว่าไม่แน่ใจค่ะกลัวทำแล้วก็ ไม่อร่อย <laughs> แล้วก็ กินคนเดียวด้วยค่ะเพราะบ้านไม่สบายก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอามันเนี่ยค่ะกับเนื้อที่เราโขลกได้ค่ะเอาไปเคี่ยวใส่เกลือเอาไว้คลุกข้าวกินดีกว่า หรือว่าถ้าจะแกงก็ค่อยเอาตรงนั้นนะคะมาแกงทีหลังได้ นี่ค่ะตำอย่างนี้เลยตำให้แหลกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่น้ำนะคะเราก็กรองเอาน้ำเขาอะค่ะก็จะได้เนื้อปู ถ้าเราใช้กระชอนอาจจะไม่ละเอียดอาจจะต้องใช้ผ้าขาวบางกรองนิดนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไง ทำเองครั้งแรกเลยค่ะแม่เคยทำให้กิน แต่ไม่เคยลงมือทำเอง <laughs> วันนี้จะลองค่ะ ตำจนเหนียวเลยนะคะต้องเอาละเอียดกว่านี้อีกนะคะเนี่ย คืออันนี้เคยทำค่ะตอนตำเนี่ยเพราะว่าแม่ใช้ให้ตำ แต่ตอนที่เอาไปทำปรุงอาหารนะคะยังไม่เคยลอง แหลกขนาดนี้ค่ะเห็นเนื้อปูไหมคะเป็นเส้นๆน่ะ เราก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้อยๆก่อน เดี๋ยวคนให้ละลายค่ะเอาน้ำตรงนี้ไปกรอง ปกติก็ไม่เห็นแม่ใช้ผ้าขาวบางนะคะ เราก็กลัวเศษปูมันจะหล่น นี่ค่ะคนเลยแล้วก็เอากรองเอาน้ำขาวๆเนี่ยค่ะไปทำกับข้าว บางทีเขาก็เอาไปลาบได้นะคะเห็นแม่ทำ แต่เราทำไม่เป็น แม่ก็เสียไปแล้ว ไม่รู้จะถามใครค่ะถามพี่สะใภ้เมื่อกี้บอกว่าแกงอ่อมใส่มะละกอใส่ผักขยงค่ะ แต่ว่าเครื่องเราไม่พร้อมสักเท่าไหร่ อีกอย่างพ่อบ้านก็ป่วยไม่มีใครช่วยกินก็เลย เดี๋ยวเอาไปเคี่ยวไว้แบบว่ามันจะเป็นน้ำข้นๆนะคะแล้วบางทีก็เอาไปทำป่นหรือเอาไปทำลาบอะไรนี่แหละค่ะที่แม่เคยทำให้กินนะคะ นี่ค่ะใส่กระชอนแล้วก็ค่อยๆคนให้น้ำเขาไหลออกไปให้หมด ก็เหลือไว้แต่กากก็กรองหลายรอบนะคะจนแบบ เหลือแต่กากจริงๆอะค่ะ จะได้เนื้อปูที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ เนื้อปู นี่ใส่น้ำรอบสองแล้วนะคะยังข้นอยู่เลย ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวพอเดี๋ยวตอนเคี่ยวก็จะ กว่าจะแห้งอะนะคะ นี่เป็นเศษปูที่กรองรอบ3นะคะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆนี่แม่ให้โขลกใหม่อีกทีนะคะแล้วก็เอามากรองอีก แต่อันเนี้ยเอาแค่นี้พอค่ะ แม่ไม่เคยทำให้ดูนะคะแบบเนี้ยทำเอง คือคิดเองนะคะว่าเวลาเรา ทำอ่ะมันจะ เวลาบางทีแม่แกงอ่ะมันจะมีเศษปูอะค่ะ ทีนี้ผ้าขาวบางอ่ะผืนใหญ่ไม่อยากตัดค่ะก็เลยใช้ตรงชายอย่างเดียว แล้วก็กรองสักหน่อยค่ะช้อนเดียวก็พอ เมื่อกี้เปิดกระทะไว้นะคะมันร้อน แต่ว่าจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวเนื้อปูไม่หลุดลงไปด้วยก็แย่เลย <laughs> ไม่เชื่อแม่ไง ทำเอง เดี๋ยวเราก็บีบๆหน่อยค่ะ ดูสิคะน้ำปูข้นอยู่เลย ดูนะคะจะได้แต่น้ำหรือจะได้เนื้อปูลงไปด้วย สรุปนะคะ ที่กรองผ้าขาวบางเมื่อกี้ใช้ไม่ได้ค่ะ กรองแล้วไม่ออกเลย ค่ะ บีบก็ไม่ออกค่ะ พุ่งมาเป็นน้ำแบบปิ๊ดๆ จำไว้เลย <laughs> เชื่อโบราณไม่บานบุรี อย่าหาทำตามนะคะ เพราะว่า แม่สอนไว้แต่ดื้อแพ่งไงคะ จะลองทดลองอย่างน้อยก็ได้ทดลองค่ะ คือใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้กระชอนที่ถี่กว่าเดิมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาติดแก๊สกันเลยค่ะ มันปูที่เราแกะเอาไว้เมื่อกี้ เราก็ใส่ลงไปตอนนี้เลยค่ะ จะได้สุกมากๆ ถ้าเราทำอาหารที่เป็น น้ำจืดเราก็ต้องทำให้สุกมากๆนะคะ ใช้ความร้อนสูงๆค่ะ แล้วก็ต้องเคี่ยวนานๆ ดูนะคะ ดูสิคะ เขาเริ่มเป็นแผ่นแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ย ต้องรีบคน เขาจะได้ นี่เดี๋ยวให้ดูไข่ปูเอา หายไปแล้ว เมื่อกี้ยังแดงอยู่เลย เคี่ยว มันปูเหลืองๆเนี่ยค่ะ มีไข่สีส้มเนี่ยค่ะ ไข่ปู ก็มันปู คิดว่า ต้องเคี่ยวตลอดค่ะ ไม่งั้นเขาจะจับตัวเป็นก้อนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ค่ะ สารภาพเลยค่ะ ทำครั้งแรก เคยแต่กิน ไม่เคยทำนี่ดูไข่ปูค่ะ ไข่ปู ส้มเลย สีส้มเลยค่ะ ดูสิคะ เขาเริ่มจับตัวเป็นก้อน เพื่อไม่ให้เสียรสชาติมากนัก เราก็โรยแค่เกลือค่ะ จะใส่น้ำปลาก็กลัวจะมีแบบ น้ำปลามีน้ำตาลผสมนะคะ มีผงชูรสด้วยแหละ เราว่านะ เนี่ยค่ะ เราก็เคี่ยวไปจนแห้งค่ะ จะหอมมากเลยค่ะตอนเนี้ย เคี่ยวจนแห้งค่ะ เอาไว้คลุกข้าวกิน ตอนนั้นแม่ทำลาบให้กินอย่างนี้ค่ะ เอาตรงที่เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปลาบ พอใส่ข้าวคั่วไปมันก็จะพองๆใช่ไหมคะ หอมจังเลย ตักไข่ปูขึ้นมา ไข่ปูสุกแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อร่อย <laughs> มันๆ แต่จะแข็งไปนิดนึงแล้วค่ะ รองวดนะคะเนี่ย ไข่สีส้มๆนะคะ น้ำมันออกเหลืองเลยค่ะเนี่ยไอ้ที่เป็นสีส้มก็คือไข่นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มข้นแล้วค่ะ ดูสิคะ ชิมดูก็จะเป็นรสปูธรรมชาติเลยนะคะ ปูนาเนี่ยกลิ่นก็เฉพาะตัวค่ะ แล้วก็ จะมีความเค็มจากเกลือที่ใส่ลงไปนิดเดียว นี่เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำเมนูอื่น แต่ไม่รู้ว่าจะได้มาทำให้ดูหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้คลุกข้าวก็อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านป่วยเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนะคะ มันปูนาก็อร่อยนะคะ เหลืองเลย ดูสิคะ เห็นแบบนี้ก็ถ้าทำน้ำยาคงจะอร่อยนะคะเนี่ย น้ำยาปูนา แต่แม่ไม่เคยทำให้กินนะคะ อาจจะเคยทำแต่จำไม่ได้หรือเปล่า ให้ฟังเสียงใกล้ๆเลยค่ะ ปุดๆ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่ กระปุกใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาจะแกง เราก็ตักออกมาแกง หรือว่าจะเอาไปทำน้ำพริกก็ตักออกมาทีแบ่งออกมาค่ะ นี่ทำแบบนี้ คิดเองนะคะ ไม่รู้คนอื่นทำแบบนี้หรือเปล่า <laughs> คนไม่เคยทำปูนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ